หมายถึงว่าจะเอาไปฝากวัดเลี้ยงแล้วตัวเองก็ไปทำงานเงี้ยเหรอเช้าเย็นกลับ
ก็ทำงานกับเขาแหละครับก็คือผมทำได้ทุกอย่างครับ ขับรถได้อะไรได้
ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปวัด40,000นั่นแหละเนาะตรงนั้นนะมันจะมีที่เขาเลี้ยงเด็ก
ก็ทำงานกับเขาด้วยว่าผมก็ทำเชื่อมได้อะไรได้หมด
ตรงนี้
กี่ขวบเนี่ย
ควบกับอีก6 เดือน
ไปพี่นั่งกินข้าวก่อนได้ไปเดี๋ยว พาเด็กไปกินข้าวด้วยไป ไป
ข้าวอะไร
ไหน ไม่เอาไอ้เฟิร์สช่วยเท่าไหร่
ไม่เอาไปต้อง
ไม่เอาพี่ไม่เอา นั่นคนละครึ่งจบคนละครึ่ง นั่นคนละครึ่ง ข้าวอ่ะ
ไม่ก็ให้ไปซื้อนมไง
เดี๋ยวผมไปซื้อเองเอาข้าวไปก่อน
ไอ้วัดป่าดอนใหญ่
อยู่นครราชสีมาพี่นึกเขาให้นะ
เป็นวัดป่าดอนใหญ่ ตำบลอะไร สี่อะไรเนี่ยแหละ
จะไปแวะเซเว่น